สวัสดีครับ พบกับรายการสัญจรพุทธศิลป์อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ก้าวสู่ EP ที่ 5 แล้วนะครับ อย่างภาคภูมิใจเลยนะครับผม ฮะเพราะว่าเราได้ทำการ เหมือนเป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะครับ พุทธศิลป์ต่างๆ ของวัดต่างๆนะครับผมนะครับ และวันนี้นะครับเราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาที่วัด อินทรวิหารนะครับ พระอารามหลวงนะครับ หรือพูดสั้นๆ ง่าย ๆนะครับ ที่เพื่อนๆรู้จักกันก็คือ วัดอินบางขุนพรหมนั่นเองครับผม นะครับ ดูสิครับนี่แค่ทางเข้านะครับ ไปที่วัดนะครับ สถาปัตยกรรมต่างๆ พุทธศิลป์ต่างๆ ของวัดนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ ที่เราจะเดินตรงไปที่จะพาเพื่อนๆพาไปดูนะครับ ศิลปะต่างๆของวัด นะครับผม นะครับ ก่อน ที่เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะครับว่า ศิลปะ พุทธศิลป์ของที่วัดอินทรวิหาร หรือวัดอินบางขุนพรหมของเราเนี่ยสวยงามแค่ไหน เราจะต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนพระเครื่องดีๆนะครับ มาแจกให้กับ เพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ นั่นก็คือวีระพระเครื่องนั่นเองนะครับผมนะฮะสองช่องทางครับ ใครอยากเข้าไปดูพระแท้ๆพระดีๆนะครับ พระที่นำกระแสนะครับ ช่องทางที่1ครับ Lazada นะครับ ช่องทางที่2นะครับ Shopee นะครับ Lazada นะครับก็คือวีระพระเครื่อง15นะครับผม ส่วน Shopee ก็คือ วีระAmuletนั่นเองนะครับ ใครสนใจเราปักลิงก์ไว้ที่ข้อความนะครับ กดเข้าไปดูได้เลย นะครับผม และใน พระอุโบสถข้างในนะครับ ก็จะมีพระประธานนะครับ ที่สวยสดงดงามเลย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะครับผม ไปเลย เราจะเข้ามาดูข้างในกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับ ก็ยังมีทั้งชาวต่างชาติ ชาวพุทธ นะครับ มาบูชาสักการะ นะครับ ที่วัดอินบางขุนพรหมเราไม่ขาดสายเลยจริงๆ นะครับ และสิ่งที่ผมอยากที่จะ นำเสนอนะครับ ก็คือ ศิลปะ ฝาผนัง นะครับ ของที่ วัดอินบางขุนพรหมเรานี่ครับสวยไม่แพ้ใครจริงๆนะครับ เพื่อนๆจะดูได้เลยว่า ศิลปะฝาผนังของวัดอินบางขุนพรหมเรานี่ จะสวยงามแล้วก็เป็นที่ เป็นเหมือนกับเป็นเรื่องราวบอกถึงประวัติศาสตร์นะครับ ของประเทศไทยเรารวมไปถึง ของวัด อินของเราด้วยนะครับผม นะครับดูสิครับ นะครับ สวยมากๆครับเพื่อนๆและนอกจาก ที่ ศิลปะ ที่อยู่ในโบสถ์นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูหลวงพ่อโตนะครับ ที่ มีการสร้าง มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับซึ่งผู้ริเริ่มก่อสร้างสมเด็จหลวงพ่อโตก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตของเรานะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นแล้วครับถ้าสูงตระหง่านอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูองค์ใกล้ๆนะครับว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน นะครับผม ไปกันแบบนี้แหละครับ ก่อนที่จะไปดูหลวงพ่อโตนะครับเดี๋ยวผมจะขอพอเข้ามาในพื้นที่นี้นะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับก็จะเป็น พระพุทธรูป ให้เพื่อนๆได้กราบไหว้สักการะนะครับ นี่เลยนะครับ และที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆแวะมาตรงนี้อีกสักนิดนึงนะครับเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ เพื่อนๆก็จะเห็น นี่เลยครับ รูปเหมือนของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ องค์ตั้งตระหง่าน เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามอีก ที่หนึ่งนะครับคือบางทีเพื่อนๆ อาจจะ ลืมหรือว่าอาจจะมา ไม่ครบนะครับเราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วย นะครับว่าที่นี่ก็มีสถาปัตยกรรมมีพระพุทธศิลป์ที่สวยงามเช่นกันเอาละครับตอนนี้ เรา จะพาไปดูหลวงพ่อโต องค์จริงๆกันแล้วครับเพื่อน มานะครับ ก่อนที่จะผ่านไปถึงหลวงพ่อโตเราก็จะมีให้ทำบุญซื้อโบสถ์ซื้อทองทำ ถวายพระป่านะครับณตรงนี้นะครับผม และ พอผ่านมา เราก็จะมาเจอกับ หลวงพ่อโตนะครับองค์จริงๆนะครับสวยงามมากและสูงมาก สวยงามมาก นะครับ เพื่อนๆดูสิครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องลงมาใหม่นะ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนขึ้นไปฮะ เป็นหลวงพ่อที่ สูงแล้วก็ใหญ่ไม่แพ้กับ ที่วัด วัดอะไร วัดปากน้ำ นะครับไม่แพ้กันเลยแต่ที่นี่ประวัติจะยาวนานมากกว่านะครับเพราะ ท่าน หลวงพ่อโตถูกสร้างเมื่อ น่าจะช่วงกลางของสมัยรัชกาลที่3นะครับผมสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลานานมากเหมือนกันนะครับโดยสมเด็จพระพุทธอาจารย์โตเรานะครับเป็นคน ริเริ่มสร้างเองนะครับผม นะฮะ เอาละครับสองฝากฝั่งนะครับของที่วัด นะครับก็ขนาบไปด้วย พระพุทธรูปที่จะให้เราทำบุญนะครับ สองฝากฝั่งเลยนะครับ ที่วัดอินทร์บางขุนพรหมเราเนี่ยนะครับจะเป็น ที่ที่ฮิตอันดับต้นๆนะครับของวัดไทยที่ชาวต่างชาตินั้น จะมา บูชามาสักการะมาดูความสวยงามของ ศิลปะของไทยๆเรานะครับ แล้วก็เอาละครับเราจะพาไปดูวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ที่วัตถุมงคลของทางวัด นะครับจะมี2จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับที่ผมกำลังจะพาเดินไปนะครับจะเป็นพระที่ เพิ่งพุทธาภิเษกเมื่อปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นในโซนนี้ นะครับ ส่วนพระที่พระเก่าๆนะครับสมเด็จบางขุนพรหมหรืออะไรก็ดีก็จะอยู่ทางนู้นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพามาดูพระใหม่ก่อน
ห่มผ้าผืนใหญ่นะ ถวายหลวงพ่อโตองค์ใหญ่1 ผืน 500 บาท
นี่เลยครับ
เชิญไปเลยนะจากสายสิญจน์ด้านข้างพระโตองค์ใหญ่นะมีเจ้าหน้าที่
เพื่อนๆดูเลย เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยานะครับผม ก็ถือว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของพระใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของพระเก่านะครับที่พ.ศ.ต่ำกว่าปี50ลงมานะครับจะอยู่ทางด้านนู้น นะครับผม มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีน
ห่มผ้านะเจ้าหน้าที่
นะครับ เพื่อให้ ชาวต่างชาติได้รู้นะครับว่าวัตถุมงคลของที่บ้านเราเนี่ยนะครับ น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน มาถึงแล้วฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ พระเครื่องวัตถุมงคลที่ อายุ หมายถึงพ.ศ.ที่ผลิตนั้นต่ำกว่า ปี50ลงมานะครับ ก็บางรุ่นก็ยังเป็นราคาที่ ก็ยังจับต้องได้นะครับจะมี รุ่นไหนนะที่ผมเห็นแวบๆนี่ราคานี่ อันนี้จะเป็นปี 09 นะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหม นะครับผม 38,000 อย่างนี้นะครับผม อันนี้ 25,000 นะครับที่เหลือ ก็จะเป็นราคาแบบหลักร้อยจนไปถึงหลักพันต้นๆนะครับ นี่ครับ นะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ปี 41 35 นะครับ สวยนะครับจริงๆสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยถือว่า เป็นพระที่สวยไม่แพ้กับสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ เพราะว่ายังไงผู้จัดสร้างเนี่ยนะครับ ที่ริเริ่มมาก็ยังเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็พามาดูทั้ง ศิลปะ พุทธศิลป์ต่างๆของวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงแล้วนะครับผม หรือวัดอินบางขุนพรหมหรือวัตถุมงคลที่เลือง ชื่อนะครับก็คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับและเป็นจุดกำเนิดของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างสมเด็จพระพุทธอาจารย์โตด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วล่ะครับ นะครับทางสัญจรพุทธศิลป์นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็ช่วย Subscribe ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ให้เรานะครับผม ยังไง เรานะครับก็มีกิจกรรมนะครับตอบแทน เพื่อนๆนะครับทุกๆคน นะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็คือกิจกรรมแจกพระฟรีจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับเหมือนเดิมนะครับ จาก EP 5 นะครับผมนะฮะเพียงเพื่อนๆนะครับแค่ไปกด ติดตามนะครับที่เพจสัญจรพุทธศิลป์นะครับและแคปหน้าจอไว้และส่งมาที่ กระทู้กิจกรรมของเรา นะครับผมเท่านี้เองครับเพื่อนๆก็จะได้พระฟรีๆจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ไปได้เลยครับผมนะคะ ในกรณีที่ มันเกินจำนวนนะครับ ที่ เรา กำหนดไว้อย่างคราวนี้กิจกรรมเราเนี่ยจะแจกทั้งหมด5องค์นะครับผม ถ้ามันเกินเราก็จะสุ่มจับนะครับผู้โชคดีมา5ท่าน นะครับผมเอาละครับ ก็ก่อนจากไปนะครับขอ ขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ใจดีนะครับวีระพระเครื่องนะครับใครอยากได้พระดีพระแท้นะครับพระที่ทันกระแสต้องวีระพระเครื่องเท่านั้นนะครับสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางครับเพื่อนๆนะครับผมช่องทางแรกนะครับที่ Lazada นะครับวีระพระเครื่อง15นะครับช่องทางที่2คือ Shopee นะครับผมวีระ Amulet นะครับผมใครสนใจเข้าไปคลิกลิงก์ที่ข้อความได้เลยนะฮะส่วนทางสัญจรพุทธศิลป์เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจ พระเครื่องแท้ๆดีๆที่มาจากวัดโดยตรงนะครับก็สามารถทัก เพจ inbox มาหาเราได้นะครับหรืออยากให้เราไปสัญจรที่ไหนก็สามารถมาคอมเมนต์ให้เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook หรือแฟนเพจก็ดี นะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอจากไปก่อนครับ นะครับผม EP หน้าเราจะไปที่วัดไหนติดตามดูกันด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สัญจรพุทธศิลป์ต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ